การดีไซน์ด้านหน้าก็แล้วแต่ชอบนะผมส่วนตัวนะตอนแรกเนี่ยผมชอบนะคือมันเป็นของจำเป็นสำหรับรถที่เป็นประตูแบบนี้นะฮะสำหรับด้านท้ายนี่ฮะการวางของก็วางได้ค่อนข้างเยอะเลยนะผมแต่มันก็เสียพื้นที่ด้านข้างไปเนาะอ่ะระดับสี่ระดับห้าเนี่ยคือถ้าระดับห้าจะนั่งได้สบายเลยซ้ายขวาแยกกันมีร่องตรงกลางให้เดินนะผมเนี่ยคือ มันเป็นอะไรที่มากนะผมอยู่ในตำแหน่งเกียร์เลยนะมันเหมือนรถญี่ปุ่นเว้ย มันเหมือนรถญี่ปุ่นจริงๆแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีรถเข้าใหม่มานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะหาเจ้าคันนี้อยู่นะผมซึ่งเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่แปลกมากๆนะผมตอนป้ายแดงเนี่ยคือเขาไม่ค่อยมีให้มีค่อยไม่ค่อยมีใครสนใจเขานะคือยอดขายที่ทาง Honda ตั้งเป้าไว้แม่งไม่ถึงนะฮะเขาก็เลยเลิกทำตลาดไปนะผมแต่พอมาเป็นมือสองนะ เออกลับขายดีเว้ยกลับมีคนหาเยอะแปลกมากนะผมนั่นคือเจ้ารุ่นนี้เลยนะผม HONDA FREED นะคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Minor Change แรกนะครับผมคือมันจะมี Minor Change สองรอบเนาะรอบแรกเนี่ยเขาก็ Minor Change ไปรอบหนึ่งนะผมเปลี่ยนกระจังด้านหน้าเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะผมก็ก็จะไป Minor Change เล็กๆน้อยๆนะครับผมส่วน Minor Change รอบสองเนี่ยเขาก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของแอร์ด้านหลังมาอะไรประมาณนั้นแล้วก็เพิ่มเติมออปชันในส่วนของรุ่นท็อปนู่นนี่นั่นเนาะอันนั้นก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะผมเราไม่พูดถึงแล้วกันเนาะคันนี้เนี่ย เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส อี นะครับผมปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนในปี สองพันสิบสาม นะครับผมซึ่งเครื่องยนต์ที่เขาใช้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์รหัสเดียวกับ Honda Jazz Honda City นะครับผมแต่ว่าแรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้านะครับผมในส่วนของ Honda Jazz และ Honda City เนี่ย แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะผมซึ่งรหัสก็คือ แอล สิบห้า เอ นั่นเองนะครับผมเป็นรหัสเครื่องยนต์แบบเดียวกันเลยนะแต่ว่าแรงม้าแรงบิดก็จะต่างกันนะผมเจ้านี่เนี่ยแรงบิดจะเยอะกว่านะแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิวตันเมตรนะครับผมนะในส่วนแรงม้าก็น้อยกว่านะแต่ว่า Honda Jazz กับ Honda City เนี่ยแรงม้าเยอะกว่าแต่แรงบิดน้อยกว่านะครับผมมันก็เป็นสไตล์เนาะเป็นสไตล์ของรถแต่ละรุ่นรถเก๋งมันก็จะเน้นแรงม้ามากกว่าแรงบิดนะผมส่วนเนี่ยมันเป็นรถครอบครัวหกที่นั่งนะผมก็ต้องเน้นในส่วนของแรงบิดมากกว่านะครับผมอ่ะทีนี้เจ้าคันนี้เนี่ยปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน กิโลนะฮะเป็นรถบ้านเจ้าของเดียวดูแลดีเข้าศูนย์ตลอดนะครับผมอุปกรณ์ที่ได้มามีกุญแจให้สองดอกนะครับมีคู่มือการใช้นะครับมี Book Service นะคือครบหมดนะครับผมแต่ว่ากุญแจสำรองเนี่ยมันจะไม่มี รีโมทในการสั่งเปิดปิดประตูสไลด์นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนะครับผมอ่ะเรามาดูภายนอกนะครับผมในส่วนของภายนอกของเขาเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะภายนอกของคันนี้เนี่ยเป็นเดิมๆไม่มีการตกแต่งอะไรมานะผมเป็นแบบเดิมเลยไม่มีการแต่งนู่นนี่นั่นมานะผมออกห้างมายังไงณตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะเป็นไฟหน้า multi reflector นะครับผมยังไม่ใช่โคมโปรเจคเตอร์อะไรเนาะไม่มีไฟ daytime ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับกระจังด้านหน้า เป็นกระจังทรง minor change นะผมก็จะเป็นโครเมียมอันใหญ่ๆด้านบนนะส่วนอันด้านล่างก็จะเป็นอันเล็กๆนะผมอ่าถ้าเป็นก่อน minor change เนี่ยมันจะเป็นซี่เล็กๆนะผมหลายๆท่านคงจะจำได้เนาะย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเก้า นะครับผมในรุ่นแรกนั้นก็จะเป็นซี่เล็กๆนะผมพอปี สองพันสิบสอง นะก็จะ minor change นะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่บอกกล่าวกันนะฮะการดีไซน์ด้านหน้าก็แล้วแต่ชอบนะผมส่วนตัวนะตอนแรกเนี่ยผมชอบนะคือดีไซน์มันดูแบบ มันเป็นรถบ้านแต่ว่ามันดูสปอร์ตนะครับผมมันดูเท่ดีแล้วก็ของแต่งตอนนี้โคตรเยอะเลยนะครับผมเขาเอาไปแต่งกันนะสำหรับ HONDA FREED นะครับผมอ่ะนี่คือด้านหน้าสีสันก็ตามที่เห็นเลยนะก็มีรอยแบบนิดๆหน่อยๆนะก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสี two-tone นะครับผมล้อแม็กสี two-tone ขนาด สิบห้า นิ้วนะสวยนะสวยนะครับผมแม็กสวยมากเป็นขนาด สิบห้า นิ้วในส่วนของยางคันนี้เนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ดเฮ้ยยางใหม่ ได้ยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับผมแต่ว่าเป็นยี่ห้อ Maxxis นะก็จะเป็นยางเน้นประหยัดนะครับผมนะแต่ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถือว่าโอเคนะผมได้ยางใหม่สี่เส้นถ่ายขึ้นมานะผมไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มด้านข้างนะเป็นโคมสีส้มเนาะดูเท่ดีนะกระจกมองข้างไม่มีไฟเลี้ยวนะผมเพราะว่าไฟเลี้ยวอยู่ทางตรงแก้มแล้วมือจับประตูเป็นสีเดียวตัวรถนะฮะแล้วก็ประตูเนี้ยเป็น HIGHLIGHT ของ HONDA FREED เลย ประตูสไลด์ไฟฟ้า แบบนี้นะครับผมเป็นสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้าง นะครับผมคันนี้เนี่ยถึงจะไม่ใช่รุ่นท็อปนะแต่ให้ประตูสไลด์ไฟฟ้ามาสองข้างเลยนะผมมันจะแตกต่างจากคู่แข่งของเขาแบบโดยตรงเลยก็คือ Toyota Sienna ซึ่งไอ Sienna เนี่ยถ้าเป็นรุ่น G จะได้แค่ข้างซ้ายข้างเดียวข้างขวาเป็นแบบ manual นะครับผมอ่าต้องซื้อรุ่นท็อปเลยรุ่น V นะแต่ HONDA FREED เนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่น อี แอล เลยนะซื้อแค่รุ่น เอส อี นี่คุณก็ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างแล้วถือว่าโอเคคุ้มเลยนะครับผมมีกันสาดติดตั้งมานี่พร้อมใช้นะครับผมสีสันด้านข้างไม่มีริ้วรอยนะ ริ้วรอยหนักๆไม่มีมีแค่คราบเหมืองหมองเหลืองๆหน่อยเนี่ยตามตรงเนี้ยเห็นป่ะมันจะมีคราบหมองๆเหลืองๆก็คืออาจจะ ผ่านการใช้งานมาระยะเวลาหนึ่งโดนแดดโดนฝนเนาะมันก็จะมีคราบเหลืองนะผมแล้วรถเป็นรถสีขาวด้วยมันก็มองเห็นง่ายนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับด้านข้างนะทีนี้เรามาดูด้านท้าย ด้านท้ายของ HONDA FREED นี่มีสปอยเลอร์ติดตั้งมาแล้วไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม ได้สปอยเลอร์ติดตั้งมาเลยนะครับผมมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอ่ะมีกระจกไร้ฝ้านะผมมันต้องมีนะคือมันเป็นของจำเป็นสำหรับรถที่เป็นประตูแบบนี้นะฮะสำหรับด้านท้ายนะผมกันชนมี parking sensor สองข้าง ซ้ายขวาแต่ตรงกลางไม่มีนะ เวลาถอยจอดก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมเพราะว่าในรุ่น เอส อี ไม่มีกล้องมองหลัง แล้วก็ไม่มีจอ ดี วี ดี ด้วยนะครับผมนะเวลาเปิดฝาท้ายนะผมเปิดขึ้นมาแบบนี้อ่าเปิดทั้งบานใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะเปิดขึ้นมาแต่ว่าไม่มีระบบไฟฟ้าเป็นแบบโช้คค้ำธรรมดานะครับไม่มีระบบไฟฟ้าก็ไปติดตั้งเพิ่มเอาได้นะการวางของนะก็วางได้เล็กน้อยนะสำหรับการนั่งโดยสารแบบหกท่านนะครับผมก็คือวางได้เล็กน้อยแต่ถ้าคุณต้องการที่จะวางของเยอะๆวิธีการเก็บเบาะของ HONDA FREED นะครับผมคือการแขวนด้านข้าง นะนี่ไงเทคโนโลยีของ Toyota มาแล้วนะครับผมแบบนี้เดี๋ยวต้องพับเบาะก่อนนะพับเบาะจะทำให้ดูนะ พับเบาะแบบนี้นะฮะแล้วก็ยกขึ้นมาฮึบ นี่นะคุณผู้หญิงอาจจะลำบากนิดนึงแล้วก็เอาไอ้เนี่ย ไปเกี่ยวเกี่ยวตรงนี้ นะ นี่ก็คือการเก็บเบาะนะครับผมแขวนขึ้นด้านข้างทั้งสองข้างนะ คือถ้าผู้ชายคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็ออกแรงนิดๆหน่อยๆเนาะเรียกเหงื่อนะครับผมแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงล่ะ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะว่า มันไม่มีตัวช่วยผ่อนแรงอะไรเลยนะผมคือมันหนักเลยน้ำหนักของเบาะเนี่ยมันหนักมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพับอีกข้างหนึ่งจะได้เห็นพื้นที่การวางของ คือพื้นที่การวางของอ่ะมีไหมมีแต่ว่าการเก็บเบาะเนี่ยแม่งการออกแบบเขาเนาะสมัยนั้นน่ะแปลกมาก ใช้แบบแขวนดูดิอ่ะ นี่ นี่ฮะการวางของก็วางได้ค่อนข้างเยอะเลยนะผมแต่มันก็เสียพื้นที่ด้านข้างไปเนาะก็ประมาณนี้ถ้าคุณจะโดยสารก็ไม่มีที่วางของแต่ถ้าจะนั่งจะจะวางของที่นั่งโดยสารก็ไม่มีนะครับผมนะแล้วก็เบาะแถวสองเนี่ยจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็ของ Freed เลยนะเป็นเบาะแยกแบบ captain seat เฮ้ยมันเท่นะนี่คือรถราคาไม่แพงนะผมราคาแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะแต่ว่าได้เบาะแบบ captain seat เลยสองแถวนะผมดูเท่เลยนะดูเท่เลยนี่นี่คือการวางของเขาอ่ะเดี๋ยวส่วนต่อไปไปดูภายในกันต่อครับ เราก็มาอยู่ภายในนะผมของ HONDA FREED นะผมเราเริ่มกันที่เบาะแถวที่สามเนาะในส่วนของเบาะแถวที่สามของ HONDA FREED เนี่ยถามว่านั่งได้ไหมผมมันนั่งได้อยู่แล้วนะครับผมคือหารเฉลี่ยตำแหน่งกันดีๆนะเบาะแถวสองเนี่ยมันเลื่อนเดินหน้าได้มันเลื่อนถอยหลังได้มันปรับพนักพิงได้ นะครับผมคือข้อดีเนี่ยมันหารเฉลี่ยกันได้แบบลงตัวมากแล้วก็เวลานั่งเนี่ยหัวเข่าอาจจะดันเบาะด้านหน้านิดนึงนิดเดียวแต่นั่งได้สบายนะผมพื้นที่ศีรษะมีนะผมมีไฟส่องสว่างอ่าตรงเนี้ยเนี่ยไฟส่องสว่างนะครับผมมีให้กระจกด้านข้างบานอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับผมแต่ว่าก็เออมันก็โอเคมันก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับผมการนั่งโดยสารถือว่าทำได้ดีนะผมหัวหมอนปรับได้นะฮะเนี่ยหัวหมอนปรับได้แล้วก็พนักพิงปรับได้เยอะอ่าคือโดยปกติแล้วเนี่ยพนักพิงเนี่ย มันจะอยู่ในระดับนี้คือระดับหนึ่งนะผมอันนี้นั่งไม่ได้อยู่แล้วมันตั้งฉากนะครับผมอ่ะแล้วก็ปรับลงมาเป็นระดับที่สองนี่ระดับที่สองนะฮะระดับสามอ่ะระดับสี่ระดับห้าเนี่ยคือถ้าระดับห้าจะนั่งได้สบายเลย เนี่ยแบบนี้เลย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่เอ้ยตัวไม่ได้เล็กไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ตัวไม่ได้เล็กนะฮะคือก็เนี่ยประมาณนี้นะผมศีรษะมีหัวเข่าติดนิดหน่อยนั่งโดนทางโดยสารสบายสบายหกตำแหน่ง ดีนะแต่เสียดายนะ ไม่มีแอร์หลัง น่าจะมีแอร์หลังมาให้นิดนึงนะครับผมมันน่าจะดีกว่านี้แอร์มันจะได้ flow flow หน่อยนะครับผมอันนี้ก็อาจจะต้องรอมันเย็นนิดนึงนะฮะมันเสียเวลาตรงนั้นแหละเนาะประมาณนี้ลองตัดสินใจกันดูเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูเบาะแถวที่สองกันต่อครับ เรามาดูเบาะแถวที่สองนะครับผมคือวิธีการเดินเบาะแถวสองแถวสามมันง่ายนะสำหรับ Honda Freed เพราะว่าตรงกลางนี่ตรงกลาง ตรงกลางนะฮะมันมีร่องให้เดินเว้ยเนี่ยผมจะเดินให้ดูนะเนี่ยสมมุติว่าผมจะเดินไปแถวสามผมก็กระแซะกระแซะตัวเข้าไป นะมานั่งแถวสามนะเวลาผมจะไปแถวสองอ่ะผมก็ลุกขึ้น กระแซะกระแซะไปหน่อยอ่ะกระแซะกระแซะไปหน่อยมา เนี่ยมานั่งแถวสอง เฮ้ย มันดีตรงนี้แหละมันเหมือนรถหรูอีกอย่างหนึ่งมีที่วางแขนด้านข้างให้สองข้าง เพราะว่าจุดด้อยของรถที่เป็นประตูสไลด์นะครับผมคือแผงวางแขนตรงนี้ไม่มีนะแผงประตูมันจะไม่มีที่วางแขนเหมือนรถที่เปิดออกด้านข้างนะผมในส่วนของประตูสไลด์เขาก็เลยต้องทำที่วางแขนของเบาะมาให้นะครับผมก็จะเป็นแบบ กัปตันซีทเลยแยกกันเลยนะครับผมซ้ายขวาแยกกันมีร่องตรงกลางให้เดินนะผมเนี่ยคือ มันเป็นอะไรที่หลายๆท่านหลายๆครอบครัวตามหาอยู่นะครับผม HONDA FREED เขาทำให้ได้ในส่วนของ Sienta เขาไม่มีนะผม Sienta เบาะแถวสองก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผมต่อเนื่องกันนะครับมันจะไม่มีร่องตรงกลางนะอันนี้ก็เป็นจุดดีจุดเด่นของแต่ละแบรนด์นะครับผมก็ลองตัดสินใจกันดูนะแต่ HONDA FREED รุ่นใหม่ไม่ได้นำมาขายในประเทศไทยแล้วก็น่าเสียดายมากๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ปรับพนักพิง ปรับได้เยอะเลย ปรับไปไหนเนี่ย ปรับแบบเนี้ยใครจะนอนแบบนี้วะดันหลังนะครับผม เออปรับได้เยอะจริงๆนะ นี่นะเวลาก็นี่ประมาณนี้นะครับถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคเลยนั่งสบายนะผมมีมือจับมือโหนเอาไว้พยุงตัวในการขึ้นรถลงรถด้วย โอเคมากๆนะครับผมไม่น่าล่ะ ทำไมมือสองคนถึงตามหาเยอะเพราะว่ามันสบายแบบนี้นี่เองนะครับนะแล้วผมขอลองอะไรอย่างหนึ่งนะเมื่อกี้ผมเห็นว่า เบาะเนี่ย มันปรับได้เยอะนะ มันปรับได้เยอะมากมันทำได้หรือเปล่าวะ มันทำไม่ได้มันน่าจะเลื่อนได้อีกนิดหน่อย เออว่าทำไม่ได้คือถ้ามันทำได้นะ มันจะต่อกันเป็นที่นอนเลยนะจริงๆนะมันจะต่อกันเป็นที่นอนเลยน่าเสียดายมันทำไม่ได้นะผมอันนี้ก็ลองทำให้ดูนะว่าทำได้หรือเปล่าเผื่อบางท่านเอาไปนอนในรถอะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็เบาะแถวสอง ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูแถวหน้ากันต่อครับ เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับผมในส่วนของด้านหน้านี่เอาตำแหน่งเบาะก่อนเลยนะผมเบาะมีที่พักแขนตรงกลางให้ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์ตกแต่งให้มันมีที่พักแขนตรงกลางไม่ต้องนะผมถ้าคนนั่งข้างเขาไม่อยากพักแขนก็เก็บได้นะผมหรือว่าคนขับมันรำคาญไอ้ที่วางแขนก็เก็บแบบนี้นะฮะเออมันก็สะดวกสบายดีนะครับผมอ่ะถ้าคุณต้องการใช้ก็กางมันลงมานะครับผมแล้วก็การวางมือนะครับมันจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์พอดีแบบนี้ เนี่ยการวางมือแบบนี้นะ เออมันทำให้แบบเออถนัดดีนะเวลาเรานั่งขับแบบชิลๆสบายๆใช่ไหมเราก็นั่งท่านี้ใช่ไหม อ่าจับมือเดียวนะผมหรือจับสองมือแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็เวลาจะเปลี่ยนเกียร์ก็เอื้อมมือไปจับตรงนี้เออการออกแบบเขาเฮ้ยเขาออกแบบมาดีนะออกแบบมาดีอันนี้ไม่ได้อวยนี่คือตามที่ได้นั่งลองนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะผมแต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่ชอบอย่างพวงมาลัยอย่างเงี้ย พวงมาลัยอ่ะมันเป็นยูริเทนมันไม่มี multifunction ให้นะรถปีสิบสองนะรถปีสิบสองนะผมไม่มี multifunction ให้แล้ววิทยุอ่ะเป็นวิทยุ ซี ดี ธรรมดา นะเป็นวิทยุ ซี ดี ธรรมดานะผมมี เอ ยู เอ็กซ์ ให้โอเคนะผม ยู เอส บี มีนะแต่ว่าอยู่ด้านล่างตรงนี้ นะเวลาจะเสียบ ยู เอส บี ต้องมาเสียบด้านล่างนะครับผมต้องมาเสียบด้านล่างนะด้านบนเสียบไม่ได้นะแล้วก็เครื่องเล่นไม่มีหน้าจอนะครับเป็นเครื่องเล่นแบบย้อนยุคอ่ะแบบย้อนยุคเลยนะผมฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่ะอันนี้ฟังได้เครื่องเล่น ซี ดี โอเค ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นะผมแต่หน้าจอแสดงผลไม่มีไม่เล่น ดี วี ดี ไม่ได้เอาไปเปลี่ยนก็ได้นะมันเป็นฟอนต์สองดินธรรมดาเนี่ยก็หามาเปลี่ยนใส่ปุ๊บมันก็ใช้งานได้แล้วไม่ยากนะผมแต่ถ้าเป็นของเดิมเป็นแบบนี้นะนี่คือของเดิมของเขาเลยจากโรงงานเลยนะคันนี้เดิมมากๆนะครับผมอ่ะถัดมาก็จะเป็นเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed นะครับผมอ่ะก็จะมีเกียร์ต่ำเนาะเกียร์สองเกียร์หนึ่งนะครับผมเอาไว้ไต่เขาขึ้นเขาทางลาดชันอะไรพวกนี้นะผมนี่ก็จะเป็นเกียร์ที่ดูง่ายๆนะผมแล้วก็ด้านข้างของเกียร์เนี่ย มี Overdrive Mode Sport Mode นั่นแหละนะครับผมกดด้านข้างปุ๊บก็จะเข้าสู่โหมดสปอร์ตนะครับผมนี่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะระบบแอร์เป็นเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติการดีไซน์สวยมากนะผมอยู่ในตำแหน่งเกียร์เลยนะมันเหมือนรถญี่ปุ่นเว้ย มันเหมือนรถญี่ปุ่นจริงๆแล้ว คันนี้เนี่ยมันการออกแบบเนี่ยมันคือกลิ่นได้กลิ่นอายญี่ปุ่นมาเลยนะผมเนี่ยการวางตำแหน่งเกียร์การวางชุดแอร์ต่างๆเออมันเหมือนญี่ปุ่นนะครับผมดูเท่ดีนะผมดูเท่ดีเนาะนี่คือแพลตฟอร์มโดยรวมคอนโซลก็จะเป็นแบบสองชั้นแบบนี้ช่องวางของอะไรพวกนี้ก็จะเยอะหน่อยนะแล้วก็มีหลุมวางแก้วน้ำซ้ายขวาหน้าช่องแอร์ เออสวยนะผมแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์นะผม คือเป็นผู้ที่มาก่อนใครเลยนะมันจะเป็นกึ่งกึ่งดิจิตอลนะฮะเป็นกึ่งกึ่งดิจิตอลนะตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะผมอุณหภูมิภายนอกอัตราการสิ้นเปลืองนะผมเป็นหน้าจอแบบ ข้อมูลต่างๆนะนะเลขมงเลขไมล์ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดรอบนะเป็นแบบเข็มไม่ได้เป็นแบบเข็มเป็นแบบแท่งขึ้นมาเป็นดิจิตอลส่วนด้านขวาก็เป็นระดับเชื้อเพลิงนะครับผมดูเท่มากนะตรงกลางก็เป็นวัดความเร็วนะผมสวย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 นะไฟหน้าไม่มีอัตโนมัตินะครับผมที่ปัดน้ำฝนก็ไม่มีอัตโนมัติเหมือนกันนะประมาณนี้นะผมแล้วก็ option เนี่ยก็มีที่วางแก้วน้ำเออที่วางแก้วน้ำเยอะดีว่ะวางได้สามแก้วเนี่ย นะเกะใส่ของอ่ะก็มีที่ใส่นามบัตรด้วยนะครับ เออสวยดีเนาะไม่น่าละขายดีเหลือเกินนะครับผมตอนมือสองเนี่ยนะโอเค ด้านบนมีอะไรมีกระจก นะมีกระจก มีกระจกให้แต่ไม่มีไฟนะผมต้องใช้ไฟตรงกลางอ่ะเป็นไฟแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะครับผมโดยรวมเนี่ยสภาพสวยมากนะฮะปุ่มเปิ่มต่างๆไม่มีลอกไม่มีถลอกเบาะสภาพดีเป็นเบาะหนังด้วยแล้วผมก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากนะแค่ผ้าชุบน้ำเช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาดดูดฝุ่นในพวกนี้ก็สะอาดและภายในเนาะโอเคมากๆเลยคันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูโครงสร้างกันต่อครับผม เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเบนซินนะครับผมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดนะสำหรับ HONDA FREED นะครับผมในโมเดลนี้นะฮะที่ทาง Honda ประเทศไทยนำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยเป็นการนำเข้าแบบ ซี บี ยู ก็คือประกอบตัวรถเนี่ยที่อินโดนีเซียนะผมแล้วก็นำเข้ามาทั้งคันเนาะก็ ยอดขายนะตอนนั้นเนี่ยเสียดายนะคือถ้าตอนนั้นกลุ่มลูกค้านะครับผมที่เขาต้องการรถเจ็ดที่นั่งเหมือนณสมัยนี้นะผมว่า HONDA FREED น่าจะขายดีนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยจุดขายคือประตูสไลด์ไฟฟ้าอย่างที่สองคือเบาะภายในนะครับผมเป็นกัปตันซีทนั่งกันได้หกคนแล้วก็ไม่แออัดด้วยนั่งกันได้จริงๆนะฮะไม่แออัดมากนะผมแล้วก็เสียอย่างหนึ่งในรุ่นนี้เนี่ย ในโมเดลแรกแล้วก็ในโมเดล Minor Change น่ะมันไม่มีแอร์หลังนะผมกว่าจะมามีแอร์หลังเนี่ย ล่อไปซะปี สองพันสิบสาม สิบสี่ เลยอะนะมันก็นานไปนะผมแต่ตัวรถเนี่ยมันมาตั้งแต่ปี ศูนย์เก้านะผมแล้วก็ราคาแรกที่เขาเปิดตัวมาแพงมากตัวท็อปสุด e-Sport Navy หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาทนะใครจำได้ไหมจำได้ไหมตอนเปิดตัวเจ้า HONDA FREED ครั้งแรกนี่ราคาแบบโหแม่งแพงชิบหายเออจริงๆนะฮะถ้าตอนนั้นเนี่ยเปิดราคามาสักตัวท็อปนะประมาณ แปดแสนหนึ่งหมื่น นะ แปดแสนสามหมื่น อะไรอย่างเงี้ยนะเฮ้ยมันน่าสนใจนะมันน่าสนใจนะผมเหมือนโตโยต้าเซียนต้านะสมัยนี้เออมันโอเคเลยอะเนาะอ่ะทีนี้เราออกทะเลกันไปเยอะนะครับผมเรามาดูโครงสร้างนะฮะในส่วนของเครื่องยนต์บอกไปยังว่าบอกไปแล้วมั้ง หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าเนาะหนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิวตันเมตรนะครับผมเกียร์ห้าสปีดนะฮะโครงสร้าง คันนี้สภาพสวยเดิมนะครับผมฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ warning ต่างๆอยู่ที่เดิมนะฮะบาร์โค้ดก็อาจจะลอกล่อนตามการใช้งานโดนความร้อนโดนความชื้นกันอะไรไปเนาะอ่ะโครงสร้างแก้มด้านข้างสภาพสวยๆหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะผมนี่คือสีเดิมๆเลยนะเนี่ยนี่ไม่ได้โม้นะนี่คือสีเดิมของเขาไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับผมสภาพก็ตามที่เห็นเลยนะอาจจะมีคราบสกปรกบ้างเพราะว่าใต้ท้องเครื่องนะฮะเหมือนเออร์ติก้าเลยไม่มีถาดบังนะครับผมเวลาขับลุยฝนลุยโคลนแม่งกระเด็นขึ้นมาหมดในห้องเครื่องนะเละเทะแบบนี้แหละนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมเครื่องยนต์ไปลองขับมาแล้วขับดีนะผมช่วงล่างไม่มีงองแงนะผมอาจจะมีอาการโคลงเคลงเพราะรถมันสูงนะผมอันนี้คือเป็นสไตล์ของรถแบบนี้อยู่แล้วนะผมก็ต้องลองมาลองขับดูนะว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ข้อดีคือได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับผมอ่ะทีนี้ด้านหน้าเราผ่านไปแล้วเรามาดูด้านข้างกันนะผมในส่วนของด้านข้างนี่ ดูง่ายๆนะผมดูไม่ยากก็ดึงยางกันเสียงลงมานะผมยางกันเสียงนี่ค่อนข้างที่จะแบนแล้วเห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมันค่อนข้างแบนแล้วจริงๆแล้วมันต้องป่องกว่านี้เนาะก็อาจจะเก็บเสียงไม่ค่อยอยู่แล้วเสียงลมเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงพูดคุยกันเจาะแจ๊จอแจอาจจะเข้าในห้องโดยสารนะครับผมอันนี้ก็ต้องเอาไปเปลี่ยนนะฮะสำหรับยางขอบประตูเนาะอ่ะนี่โครงสร้างนะผมเม็ดอาร์คแผ่นเหล็กนะแผ่นเหล็กเนี่ยทับกันสามแผ่นสองแผ่นเนี่ยเห็นชัดเจนนะผมและคมมากๆนะฮะสภาพอย่างที่บอกคือสีเดิมโรงงานไม่ได้เก็บสีนะฮะอาจจะมีคราบมงคราบหมองอะไรบ้างอันนี้คือเรื่องปกตินะครับผมนี่แล้วก็ประตูสไลด์ของเขานะฮะเดิมๆเหมือนกันสภาพสวยเหมือนกันอ่านี่นะฮะจุดสังเกตรถที่มันอายุการใช้งานเยอะๆเนี่ยคือสีตรงนี้มันจะเหลืองๆหน่อยตรงเสาเห็นไหม เนี่ยท่อนเนี้ย ไม่นับรวมข้างในยางนะมันจะเหลืองๆเนี่ยมันจะมีคราบสกปรกเนี่ยวิธีสังเกตคือถ้ารถมันเดิมจริงๆอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะผมมันจะมีพวกคราบสกปรกตามจุกยางที่มันมาชนอะไรเงี้ยเออเนี่ยคือวิธีสังเกตง่ายๆนะครับผมเนี่ยแล้วก็ในร่องนะคุณจะเห็นเนี่ยเม็ดอาร์คด้านบนนะฮะ เป็นการเก็บงานเนาะสวยนะครับผมคันนี้สวยคันนี้สวยจริงๆนะผมอยากให้มาเห็นคันจริงนะผมไม่ผิดหวังนะเลขไมล์ก็ไม่เยอะแค่ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะผมเลขไมล์ถือว่าน้อยเลยนะเช็คศูนย์ตลอดอีกต่างหากนะผมอุปกรณ์ต่างๆก็ครบนะผมได้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะผมเป็น HONDA FREED ที่สวยนะผมเป็น HONDA FREED ที่สวยมากแล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยอย่าพาไปชมกันอีกทีนึงนะเราได้พาไปชมแล้วเราจะพูดพาไปชมอีกทีทำไมก็ไม่รู้นะฮะนะ ปึ๊บเปิดฝาท้าย นี่นะครับผมฝาท้ายเปิดมาก็ดูด้านล่างเลยนะผมนี่ด้านล่างก็ดูโครงสร้างนี่นะโครงสร้างสวยๆนะผมอาจจะมีร่องรอยของสนิมเล็กๆน้อยๆนะผมคือมันเป็นเรื่องปกตินะ สำหรับ Honda เนี่ยนะผมในส่วนของร่องรางน้ำไอกระดูกงูด้านท้ายเนี่ยมันจะมีแบบ คราบสนิมเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยเออนี่คือเรื่องปกตินะผมถ้าเป็นรถอายุประมาณ ห้าหก ปีเนี่ยลองไปลองไปแงะดูดิของเพื่อนคุณก็ได้ถ้าคุณเพื่อนคุณขับ Honda อยู่ลองไปแงะดูนะเนี่ยคือเป็นสไตล์ของเขาเลยนะผมมันจะมีสนิมเพราะน้ำอะเวลาน้ำฝนตกมันไหลลงมาแล้วก็มากองอยู่เนี้ยเนาะมันก็จะเป็นแอ่งนะครับผม ด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นสนิมเพราะมันได้รับความชื้นนะก็จะประมาณนี้แต่โดยรวมสภาพสวยโครงสร้างเดิมนะฮะสีเดิมโรงงานดีๆเลยนะผมอ่ะเดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังนะผมสำหรับเจ้า HONDA FREED คันนี้นะผมจุดเด่นของคันนี้เลยนะคือสภาพมันสวยมากนี่คือสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ล้างนะฮะยังไม่ได้ดูดฝุ่นยังไม่ได้ขัดสีเลยอาจจะมีคราบหมองๆหน่อยของสีเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันเป็นสีขาวนะผมผ่านฝนผ่านร้อนผ่านหนาวมานะผมก็จะมีแบบคราบขี้เกลืออะไรนิดๆหน่อยๆนะก็ต้องเก็บงานกันนะผมแล้วก็ภายในคันนี้สภาพสวยเลยภายในเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะอุปกรณ์ต่างๆไม่มีถลอกนะผมพวกปุ่มต่างๆสภาพดีนะฮะและคันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของเดียวเช็คศูนย์ตลอดอุปกรณ์ครบกุญแจสองดอกนะครับผมท่านใดนะที่หา HONDA FREED อยู่นะผมแนะนำคันนี้เลยนะผมเลขไมล์ก็ไม่เยอะแค่ หนึ่งแสนสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะผมสำหรับราคาอ่าคันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะผมก็ถ้าเครดิตไม่ติดปัญหาอะไรนะจะได้เต็มตามราคานี้เลยนะผมผ่อนก็อยู่ประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทนะผมก็จะไม่เกินนี้นะผมสนใจก็ทักมาได้นะตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างเนาะสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสิบสี่นิวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม